สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาชมการแต่งตั้งครับ ต่างปาล์มครับ ครับยอ ต่างเขาจะเรื่องครับนะแต่ต่างไม่เริ่มเกี่ยวครับนะครับนะ ตะไลเยอะครับเพลงนี้ ช่วงรอยว่าไรครับ เพิ่งตัดหญ้าไปนะครับ นี่ครับตอนนี้คนแต่งเว้นต่างนี้นะครับรับน้ำนะครับนะพอรอบร่องรอบไล่มันทุกเลย แต่ว่าไล่อย่างโหนเว้นช่องจันทร์นะครับรับน้ำ นี่นะครับเสร็จแล้วครับหนึ่งตอนครับ ครับ ช่วยมากเลยครับ